กลับมาดูกันต่อเพื่อน ก็จะไปถ่ายคลิป รถอีกคันสักหน่อย อยู่ไกลนะ ขี้เกียจเดินเข้าไป รถญาติคันที่ว่าซื้อมานะ จะอยู่บ้านข้างภู แต่ผมอยู่บ้านหนองลาง กลับมาดูสายชนต่อ ดูเข่าก็ไหลดีอยู่นะ ดูดิ มองเห็นไหม โอเค มองเห็นกันไหม เกี่ยวแค่นี้แล้ววะ มันซุกแค่นี้
ยืนนู่นนะ
นะ
เกี่ยวมา
ไม่เอาอันนั้นแค่เปิดหนามาเฉย
แล้วเป็นยังไงกัน
จักเหลวก็ให้เปิดหนามาหรอ มันก็พอเอาได้แล้ว มันก็เขียวๆหน่อยๆถ้าจะเอาอะ
ได้ เกี่ยวหมดเลย
เอาไปตากก็เหลืองมาดีถ้าแบบเนี้ย
นี่เนี่ยเขาไม่มุน
แล้วแต่แก่แล้วแต่ใจฉันก็อยากเกี่ยวหมดเลยแล้วเลยไม่ต้องกลับมาอีก
เกี่ยวหมดเลยมันเกี่ยวได้แล้ว นี่เนี่ยเขาไม่มุน
เสียงลูกปืนก็ยังค้างอยู่นะเพื่อนลูกปืนเพลาลอย ไอ้รุ่นปลดหนี้ ของแทมโก้มันจะมีเพลาลอยใช่ไหมเพื่อน ถ้าเป็นเจ้าช้างเนี่ยมันจะไม่มีเพลาลอยนะ ใช้เพลาตัวเดียวเลย เจ้าช้างมันจะประหยัดสายพานกว่านะเพื่อน ถ้าแทมโก้มันจะ สายพานมันจะเยอะกว่าหน่อย แต่ว่าระบบมันก็เปลี่ยนง่ายเหมือนกันแหละ ความแตกต่างอะนะ ระบบส่งข้าวนะไอ้ท่อแบบนี้มันก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนมันก็ใช้ดีนะ ผมก็ใช้ไปตั้งหลายปีเนี่ย คันเจ้าช้างอะนะ ปะแล้วปะอีกนั่นน่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่นะเพื่อน ถ้ามันไม่โค้งมันไม่งอเนี่ย มันไม่มีปัญหาหรอก แค่มันดูไม่เท่เฉย แต่ถ้ามีตังค์เหลือผมก็จะทำเหมือนกันแหละ ใจผมถ้าว่ามันไม่เสียผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกนะ ก็ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน ผมซื้อวินมาแล้วนะมีน้าหลายท่านนะทักมาถามเขาเรียกว่าเม้นมาถามผมอะ ผมซื้อวิน4 นิ้วมาแล้ว ของเก่ามัน5 นิ้วมั้ง แต่ผมจะใส่4 นิ้วนะ ไม่รู้จะได้ถ่ายให้ดูไหม ผมก็จะลองเนี่ย จะทดลองกับคันนี้แหละ เพราะว่าคันเจ้าช้างมันเป็น4 นิ้วไปแล้วนะ คันนี้ยังเป็นเดิมโรงงาน พวกระบบวินระบบสายพานอะไรมันเดิมโรงงานหมดเลยเพื่อนๆรถปี2013ผมต้องมาแต่งเองหมดเลย ที่รีบจะให้ดีมันต้องให้มันไวนะเพื่อนทดให้มันไวๆ ให้มันปัดออกแรงๆให้มันปัดเข้าตู้แรงๆ ผมเล่นรถเกษตรใหม่ๆโอ้โหปัญหาที่รีบตันนี่เบื่อมากเลยน่าเบื่อ รถเกษตรนี่มันต้องไล่มาตั้งแต่ตู้นะเพื่อนตู้มันน่ะ ต้องไล่นั่นแหละต้องไล่มาใหม่ไล่ใหม่หมดเลย ตู้เดิมโรงงานมันใช้ไม่ได้นะเพื่อนนะถ้าถามผมนะ ถ้าตู้มันสั่งถ้าสั่งมันลงเยอะนะเพื่อนต้องดูหนามด้วยนะดูหนามของตัวเองด้วยนะหนามตู้น่ะ หนามมันหมดไหมหรือว่าหนามมันมีครบไหม นี่เป็นไง เมื่อวานผมเห็นเขาเวลาเขาเลี้ยวนะเพื่อน เขาใช้สองมือนะ เขาใช้สองมือ เพื่อนนึกออกไหม ผมก็เลยต่อว่าไปนะ ก็กึ่งตำหนิกึ่งแซวแหละ ต้องยังไงก็ต้องใช้มือเดียวอะ มันจะยากยังไงก็ต้องใช้มือเดียวต้องหัดให้มันเป็นนะ ถ้าว่าติดเป็นนิสัยเลี้ยวสองมือนี่เสียเวลานะเพื่อนมันจะเสียจังหวะไปยึกนึงอ่ะ มันจะเวลาเลี้ยวเวลาต่องานมันจะดูไม่ต่อเนื่องนะมันเหมือนจังหวะแบบ มันหายไปจังหวะหนึ่งอ่ะเพื่อน ผมก็ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยไม่รู้เขา ปรับปรุงหรือยังนะ ถ้ามือใหม่ก็แนะนำกันได้นะ ถ้าให้ผมขับผมก็ขับไม่เป็นหรอก ดีแต่ปากกับผมอะ แต่ว่าขับไม่เป็น ซ่อมเป็นอย่างเดียวครับ น่าจะเกือบเต็มอุ้มแล้วมั้งเนี่ย ข้าวดีอยู่นะ ข้าวทุ่งนี้มันจะมีห้วยเพื่อนมันจะมีห้วยบ้านผมเขาเรียกห้วย มันจะมีห้วยเขาเรียกห้วยข้องภูเนาะ น้ำไม่ขาดหรอก สูบขึ้นมาได้ แต่ว่ายามหนาแรงมันก็เค็มหน่อยแหละมันก็ก่อยๆมันก่อยๆนั่นแหละทางบ้านผมอ่ะมันเป็นเกลือเนาะ อำเภอโนนไทยมันเป็นดินเค็มนะเพื่อน เขาทำนาเกลือกันนะสมัยแต่ก่อนนะ อะไรเหมืองโพแทสอะไรเหมืองโพแทสอะไรที่เขาต่อต้านกันนะ เสียงลูกปืนมันคางดังนะเพื่อนไอ้ลูกปืนเผาลอยตัวใหญ่ ไอ้เบอร์213อ่ะแต่ว่าผมซื้อมาสำรองไว้แล้วแหละ คำดูนะเพื่อนๆถ้าว่ามันร้อนเนี่ยเพื่อนๆซื้อมาสำรองเลยไม่นานหรอกแตกแน่นอน คำดูนะเวลารถจอดเกี่ยวเข่าเซ็ตน่ะเพื่อนๆ มีเวลาก็ไปคำดูนะ ถ้ามันร้อนจัดเนี่ยไม่นานแตกแน่นอน เตรียมสำรองไว้เลย นี่ผมก็ไม่เปลี่ยนนะผมจะรอมันไปดูมันจะแตกไหม แต่ก็เสียเวลาหน่อยแหละประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแหละ ถ้ามันแตกลูกเก่าเราก็ตัดทิ้งเลยนะ แล้วก็อัดวินออก เมื่อคืนเกี่ยวเข่าจมน้ำเนาะเพื่อนฝนตกดา เข่ามันจมน้ำเนาะ มันติดตูดทีหนึ่งมันเพื่อน คนขับก็งงเอ๊ะมันเป็นอะไรมันลั่นทุบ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  ผมก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนแหละ เขาก็ดับเครื่องนะ ก็ถือว่าไหวพริบก็พอได้อยู่ เวลาเข่าจมน้ำเราจะควักแต่คอล้วงขึ้นมาเนาะคราวนี้มันเหมือนมันมีแรงพัดแรงส่งมันน่ะ มันก็เลยมันไปออยู่ ตรง ป่องใบพัดนะเพื่อน เพื่อนเคยเจอไหม ถ้าว่าเข่าหนาๆเข่าแบบเนี้ยมันไม่มีติดหรอกครับ ถ้าว่าเจอเข่าบางๆหรือว่าเกี่ยวเข่าล่มฮักแต่คอลวงมาเนี่ยโอ้ โหเพื่อนระวังเลย ต้องคอยดูมันดามจะเปื้ออยู่ตรงตูดนะครับ เปื้ออยู่ตรงตูดป่องอ่ะ แต่แบบนี้ไม่มีติดแล้วครับเกี่ยวไปเถอะ เริ่มพัฒนาแล้วไงเป็นไง เริ่มควงได้แล้วไม่รู้ควงสองมือหรือว่ามือเดียวไม่ได้ขึ้นไปดู ถ้ายังติดนิสัยสองมืออยู่ผมต้องว่าอีก แต่ดูลักษณะเหมือนควงมือเดียวนั้นเพื่อนเพราะว่าจังหวะมันต่อเนื่องนะ จังหวะมัน smooth ดิ เขาจะเต็มอุ้มแล้ววะ เข้าทุ่งของภูปีนี้มัน หรือว่าต้นต่ำนะต้นเตี้ยเนี่ย ทุกปีโอ้โหสูงมากเลยเพื่อนๆเขาทุ่งเนี่ยทุ่งของภูเนี่ย รถเกี่ยวถ้าว่าไม่แรงจริงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่แถวนี้นะ ถ้าว่ามาเกี่ยวทุ่งนี้ต้องแต่งเต็มจริงนะเพื่อนข้าวมันหนา คูโบต้าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเกี่ยวเลยแหละเขาจะไม่ค่อยมาหรอกนะเพราะว่ามันเขาไม่ค่อยได้งานนะต้องถ้าเป็นคูโบต้านะ เจอข้าวหนาๆนะ เขาไม่ค่อยนิยมกันด้วยนะ มันไม่ทันใจนะเจ้าของนาสมัยเนี้ย แต่งั้นผมก็ไม่ขายหรอก มันก็ไม่ทันใจผมด้วยนะ มันก็ไม่ได้งานด้วยแหละ มันได้น้อยนะ แต่งจนไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วเนี่ย คูโบต้านะที่ผมขายไป ใครที่ซื้อของผมไปนะ่ะ ใช้ยาวแน่นอน ผมแต่งจบมาแล้วนะ เออ เป็นไง เป็นไง เข้าท่า เข้าท่าแฮะ ดูแล้วเขาน่าจะใช้มือเดียวนะเพื่อนๆ ในการเลี้ยว ถ้างั้นมันจะไม่ smooth แบบนี้นะ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยละ รถครอบครัว เพื่อนดูรถครอบครัว สอง สี่ หกคน มีหมาวิ่งนำหน้าเนี่ย <laughs> อยู่บ้านนอกแบบนี้นะเพื่อน สบายสบาย เอา คลิปนี้แค่นี้เพื่อนๆ เดี๋ยวจะยาว สวัสดีครับ